สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่กับช่อง Donut Rider นะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยและอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ Yamaha R7 นะครับผมเรียกว่าหลายคนนะน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับเป็นภาพตัวอย่างแล้วก็ภาพหลุดนะที่ทาง Yamaha ได้ spoil ออกมานะครับผมก็ไม่รู้ว่าถูกตาถูกใจหลายๆคนหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมดูนะครับเรียกว่ากระแสตัวนี้มาแรงมากเลยทีเดียวนะครับรวมถึงส่วนตัวผมเองนะครับก็เรียกว่าถูกใจในรูปลักษณ์และหน้าตาของเจ้า Yamaha R7 คันนี้นะครับผมเรียกว่าไม่นานมานี้นะครับทุกคนทาง Yamaha ก็ได้ทำการเปิดตัวเจ้า Yamaha R7 คันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเท่าที่ดูในเรื่องของราคานะครับก็เรียกว่าใกล้เคียงกับเจ้า Yamaha MT-07 นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะยังไงก็ต้องรอเข้าไทยกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาจะเพิ่มเติมมากน้อยสักแค่ไหนนะครับคิดว่าน่าจะไม่เกิน 350,000 แน่นอนนะครับผมจากที่ได้รับชมรูปร่างหน้าตากันไปแล้วนะทุกคนก็เรียกว่าเหมือนกับการเอาเจ้า MT-07 นะครับมาผสมผสานเข้ากับตัว R6 นะฮะก็คือ R6 นั่นเองนะครับทุกคนโดยที่นะฮะนำเอา fairing ของเจ้า R6 นะครับมาประกบใส่กับเจ้า MT-07 นะฮะและมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมให้กลายเป็นรถสปอร์ตนะครับเรียกว่าเป็นการทวงบัลลังก์ของค่าย Yamaha ก็ว่าได้นะฮะกับรถ คลาส Middle นะฮะก็คือ Sport Touring 600cc นะครับผมแต่ Yamaha ให้ 700cc มาเลย ก็เรียกได้ว่าเก๋ากว่าค่ายอื่นๆนะทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน Yamaha R7 ตัวนี้นะฮะก็มาบนพื้นฐานเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับมาตรฐานกระบอกสูบก็คือ 689 cc นะฮะในเรื่องของแรงม้าก็คืออยู่ที่ 74.8 แรงม้าอยู่ที่รอบ 8,750 รอบต่อนาทีนะฮะทุกคนก็เรียกว่ายังเป็นรถที่รอบต่ำอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่อยู่บนรูปทรงและดีไซน์ของรถสปอร์ตนะครับผมส่วนเรื่องของแรงบิดนะฮะก็อยู่ที่ 67 นิวตันเมตรอยู่ที่รอบ 6,500 รอบต่อนาทีนะฮะระบบวาล์วนะครับก็เป็น DOSC นะฮะก็คือ DOS 4 วาล์วต่อลูกสูบนะครับผมขนาดลูกสูบนะฮะก็อยู่ที่ 80 คูณ 68.6 มิลลิเมตรนะครับอัตราส่วนกำลังอัดนะฮะก็อยู่ที่ 11.5 ต่อ 1 นะครับมาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดด้วยกันนะครับก็จะมีระบบกระจายน้ำมันด้วยหัวฉีดไฟฟ้านะฮะทุกคนส่วนเรื่องของระบบคลัตช์นะก็เป็นหลายแผ่นซ้อนกันเหมือนกับ MT-07 นะทุกคนอ่ะมาพูดถึงเรื่องล้อกันบ้างหลายคนนะขี่บิ๊กไบค์ยังไงก็ต้องชอบล้อโตแน่นอนนะฮะสำหรับ R7 คันนี้นะก็มาพร้อมกับยางหน้า 120/70 นะครับขอบ 17 นะทุกคนแบบไม่มียางในส่วนล้อหลังนะฮะก็คือ 180/55 นะฮะขอบ 17 ไม่มียางในเช่นกันนะฮะมาพูดถึงเรื่องของช่วงล่างกันบ้างนะก็คือระบบโช้คหน้านะก็อยู่ที่แกน 41 มิลลิเมตรนะครับระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรนะทุกคนเรื่องของโช้คหลังระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรปรับ preload แล้วก็ rebound ได้นะทุกคนมาพูดถึงไฮไลท์เลยนะครับก็คือความสูงของเบาะนะฮะอยู่ที่ 136 นะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันสูงมากกว่า R6 หรือต่ำกว่านะฮะ แต่คิดว่ามันก็ยังอยู่ในพื้นฐานของ MT-07 นะครับผมเรียกว่าขี่ง่ายแน่นอน ต่อมาเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะฮะอยู่ที่ 188 กิโลกรัมนะครับผมไม่ถึง 200 ยังไงก็ควบคุมรถง่ายแน่นอนนะทุกคน ความจุถังน้ำมันก็อยู่ที่ 13 ลิตรเติมน้ำมันเต็มถังก็ยังเบาอยู่นะฮะ พูดถึงเรื่องระบบเทคโนโลยีที่ให้มานะครับผมก็มี ABS นะฮะก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเรื่องของ Slipper Clutch นะครับไม่แน่ใจว่า MT-07 จริงๆ ก็น่าจะมี Slipper Clutch อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของ Quick Shifter นี้ก็ยังไม่มีนะครับทุกคนจากที่ผมดูรูปแล้วก็ดูสเปคอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่มี Shifter ให้นะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็เรียกว่า MT-07 ก็ค่อนข้างที่จะทำมาได้ดีอยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าบวกกับรูปลักษณ์ที่มีความทันสมัยนะฮะดีไซน์มีความโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตล้ำค่าอะไรประมาณนี้โอ้โหผมเรียกว่าคันนี้สุดยอดจริงๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของราคานะครับก็เปิดตัวมาจริงๆก็ยังไม่ถึง 300,000 นะทุกคนแต่ผมคิดว่านะครับราคาขายในบ้านเราก็น่าจะมีเพิ่มเติมนะฮะแต่ก็ยังถือว่าราคาพอรับได้นะครับกับรูปลักษณ์ที่หล่อขนาดนี้นะฮะยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับการมองในภาพรวมนะผมคิดว่าความหล่อยังไงก็ไม่แพ้ R6 แน่นอนนะครับโอเคนะทุกคนวันนี้เราก็อัปเดตกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะรีบนำเสนอให้ทุกคนได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่อง Donut Rider กันไว้ด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ